รอเลย แพทริเซีย กู๊ด ตอบแล้วเบบีคนที่สองมีแน่ๆด้านคุณหมอบอกแม่ให้รอก่อน ให้ร่างกายได้พักบ้าง เปิดโมเมนต์มาพูดคุยกับแฟนๆผ่านทาง ไอ จี สตอรี่กันอีกครั้งสำหรับคุณแม่มือใหม่คนสวยอย่าง แพทริเซีย กู๊ดที่ตอนนี้ทายาทตัวน้อยอย่าง น้องเอลิเซีย ก็กำลังจ้ำม่ำและอยู่ในวัยที่ช่างแสนน่ารักน่าชังไม่เบาเลย ทำเอาห่วง ก๊อฟถูกหามส่งโรงพยาบาลด้าน ไมค์ เฝ้าพี่ชายไม่ห่างจนถูกแซว เกินต้านลุคฉลองวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของ มุกวรนิษฐ์ สวยแซ่บสะบัดเลอ ก้อยรัชวิน อวดโมเมนต์น่ารัก พ่อตูนน้องทะเล ที่เหมือนกันราวฝาแฝด โดยล่าสุด วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากที่เปิดโอกาสให้แฟนๆ ส่งข้อความมาถามไถ่กันผ่านทาง ไอ จี สตอรี่แล้วนั้น สาวแพทริเซียก็ได้ตอบกลับแบบไม่มีกั๊ก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องน้องเอลิเซีย เบบีวัยสี่เดือนของนางเอกสาว และงานนี้คำถามคำตอบที่ทำเอาเหล่าแฟนๆปลื้มอกปลื้มใจ และคงตั้งตารอคอยกันไม่เบานั้นก็คงไม่พ้นคำถามของแฟนคลับรายหนึ่งที่เข้ามาสอบถามสาวแพทริเซียว่ามี plan มีน้องให้อลิเซียไหมคะ ซึ่งทางด้านแพทริเซียก็ได้ตอบกลับไปแบบไม่มีกักว่ามีแน่ๆค่ะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ คุณหมอบอกรอก่อนนะนนให้ร่างกายแม่ได้พักบ้าง รอเลย แพทริเซีย กู๊ด ตอบแล้วเบบีคนที่สองมีแน่ๆด้านคุณหมอบอกแม่ให้รอก่อน ให้ร่างกายได้พักบ้าง เปิดโมเมนต์มาพูดคุยกับแฟนๆผ่านทาง ไอ จี สตอรี่กันอีกครั้งสำหรับคุณแม่มือใหม่คนสวยอย่าง แพทริเซีย กู๊ดที่ตอนนี้ทายาทตัวน้อยอย่าง น้องเอลิเซีย ก็กำลังจ้ำม่ำและอยู่ในวัยที่ช่างแสนน่ารักน่าชังไม่เบาเลย ทำเอาห่วง ก๊อฟถูกหามส่งโรงพยาบาลด้าน ไมค์ เฝ้าพี่ชายไม่ห่างจนถูกแซว เกินต้านลุคฉลองวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของ มุกวรนิษฐ์ สวยแซ่บสะบัดเลอ ก้อยรัชวิน อวดโมเมนต์น่ารัก พ่อตูนน้องทะเล ที่เหมือนกันราวฝาแฝด โดยล่าสุด วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เปิดโอกาสให้แฟนๆ ส่งข้อความมาถามไถ่กันผ่านทาง ไอ จี สตอรี่แล้วนั้น สาวแพทริเซียก็ได้ตอบกลับแบบไม่มีกั๊ก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องน้องเอลิเซียเบบีวัยสี่เดือนของนางเอกสาว และงานนี้คำถามคำตอบที่ทำเอาเหล่าแฟนๆปลื้มอกปลื้มใจ และคงตั้งตารอคอยกันไม่เบานั้นก็คงไม่พ้นคำถามของแฟนคลับรายหนึ่งที่เข้ามาสอบถามสาวแพทริเซียว่ามี plan มีน้องให้อลิเซียไหมคะ ซึ่งทางด้านแพทริเซียก็ได้ตอบกลับไปแบบไม่มีกักว่ามีแน่ๆค่ะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ คุณหมอบอกรอก่อนนะนนให้ร่างกายแม่ได้พักบ้าง